มันอยู่นั่น เอาจังไหนดี ขามเลย มึงไปลงนรกซะนักอีเหี่ยว โอ้ยหมาสีแมมไง
บาป
อีเด้อคลิกกัง
มึงอย่าปากมึงอย่าบอกคนว่ามึงอยากให้ติ
เออ ได้วะ
มึงอย่าละแกมึงยิงแหมอ้าวหรือมึงเขียว
พ่อผู้ใหญ่จะฝ่าตี
มึงอย่ามาหยุ่งเรื่องของผู้ชาย
พอผู้ใหญ่ปล่อยไว้บ่ได้โดนเด้ใหญ่มาสิเอาบ่ฟัง
อย่างนี้ยังพักกันหยอกกันคักแท้ความเฮี้ยนหรือว่าเป็นก้าว ผู้ใดมันหยอกกันเสียงดังเป็นจะวันจดซื้อให้กูเดี๋ยวครูประชุมแล้วใส่ครูจิหีด่ามัน ปลบ สอนราม ชนาทิพย์ นราคิดโอ้ซุ่มดื้อใหญ่ตัวนี้
ไปน้ำกันเหรอครับ
เป็นหยังจังพักกันมักหนีโรงเรียนดีแท้ล่ะ
อยู่ในห้องมันม่วนไหมครับออกมาจังม่วนครับ
จักหน่อยก็เดี๋ยวไกลแรกออกดอก
ปวดเยอะจะเล็ก
ตาแตกบ่มือไหนมึงอ่ะ
มึงอยากซ้ำปวดมั้ย
ไปซะเลย
เดี๋ยวดีๆอีเหี้ยมาสิแม่มึง
ว้าวเยี่ยมเยี่ยมนี่แหละเสือเพ่นขนาดแท้สวยงามมาก
พี่บัวมาแล้ว
นายเกินจะอยากเป็นอย่าง
ตำรวจ
เป็นยังมันก็อยากเป็นตำรวจ
อย่ามาจับพวก ดักม่วง
ปัดคอ จะหนูว่านักปานดีๆจะมาจับกันวันนี้เมีย
วิธีกำจัดผีใหม่ๆวิธีแรกเอาเฟียงมาแต่งตัวมันคือผู้หญิงเขียนป้ายบอกมาเลยว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย
เอาคำว่าอ่านหนังสือบ่ออกเดี๋ยวกูว่า
มันก็ปื้อแท้ก็ใส่วิธีที่สองตัวเอาไม้ยูมาถากให้มันคือปลัดขิก เท้าหัวแดงๆไปตั้งไว้
โอ้
บ่ยานเนี่ยมันรู้ไป
ถ้ามันมาย่านทั้งสองวิธีล่ะ
มีไม้เด็ด ลูกพี่อันเจ้ามากนี่เหี่ยวแต่
เป็นบาติปากกระเปียแหลกกะแหละเตี้ยกะเตี้ยแม่งคิ้วค่อยเป็นเขือบเป็นเขือบอยู่หลุงเดียวเหนียว
แขนเนียนแต่ฟ้าเกาะกันมาคือตานางว่างก็ว่างบ่ได้แสนคือเว้นก็บ่ไกลความผู้เฒ่าเพิ่นว่า อันนี้แม่นอีหลีเฮาบ่ต้องฝืน อาจจะเป็นเนื้อคู่กัน
ข่อยอยากไม่เหลือกับกู
ความหักคือยาขมยิ่งก็อมคือก็ห้อยในปากซะอีกเจอบ่
ต่อจากนี้ไปกับผมจะไม่รังแกและกลั่นแกล้งเด็กหญิงอีเหี่ยวอีกต่อไป
ความทรงจำครั้งหนึ่งที่เคยเลือนหายแต่วันนี้ฉันยังเก็บไว้
เพราะว่าย้อนนี้เหี่ยวคักๆเฮ็ดให้ลูกพี่ดากไหล
ที่ไผที่มัน
เท่าไร ก็ยังคงเหมือนเดิมถึงนานเพียงไหน มันจะมากกว่าเดิมที่ฉัน
มึงเป็นลูกพี่มากมัน
พร้อมจะให้